ขับรถไปเอาห่อหลุมครับวันนี้พี่น้อง ก็ จากที่รอบก่อนผมก็ไปเอามาหนึ่งรอบแล้วครับพอรอบนี้จะไป ลุ้นกันดูอีกสักรอบครับผมว่าจะมีตัวฮอนบ้างไหมครับผม ไปดูกันครับ ผมไม่เคยนะครับผมที่เห็นเป็นเขานู่นครับผมก็อยู่ด้านล่างมากับเขานั้นนะครับผม อยู่ในสวนยางครับผมต้นเล็กๆครับ ยางเริ่มผลิใบแล้วครับผม หรือว่าบ้านผมก็เรียกว่ายางตกย่านนะครับผมมันใบร่วงหมดครับผมเหมือนต้นไม้ตายเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ด้านบนนี้ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปดูครับผมแต่ว่าต้องพารถอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ อยู่ด้าน เดี๋ยวจะพอเลยสวนยางสวนนี้ไปนะครับพี่น้อง นี่ครับผมสวนนี้ครับผม ด้านบนนู้นครับเดี๋ยวจะไปดูกันครับผม ไม่รู้ว่าจะยังอยู่ไหมครับผม ก็ประมาณเดือนกว่าแล้วครับผมเกือบสองกิโล เดือนกว่าน่าจะ เกือบสองเดือนแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นดูกันครับผมพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับผมมาถึงแล้วครับผม ลุกเร็วมากเลยครับผมปลาฝนตกไปประมาณ เดือนกว่าๆเองครับผมมีหมาตามมาตัวนึงด้วยครับผมกลัวหมามันจะไปตามเรื่องครับพี่น้อง นู่นครับผมอยู่ในที่รกๆนั่นนะครับผม ใต้ต้นกล้วยครับผมจะไม่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมขอใส่ชุดก่อนครับผม มีตัวบินเข้าบินออกแต่ว่าไม่เยอะเหมือนกันก่อนนะครับ มีปึ้งด้วยครับผม ปึ้งอาคีสอนครับพี่น้อง เข้าไปดูกันครับผมไม่รู้ว่า พอจะมีตัวหอในจมบ้างไหมนี่ผมก็ไม่ทราบครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยครับผม อ่าโอเคครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องแต่ง <laughs> ต้นยางให้เขาก่อนนะครับผมเนื่องจากต่อมันอยู่ในสวนยางของเขาแล้วก็เจ้าของสวนไม่กล้าเข้ามาแต่งต้นยางครับผม ผม ก้าวมาแล้วเลยต้องแต่งให้เขานะครับผม ต้องควันต่อวันเนี่ยพวกนี้ออกนะครับผม เดี๋ยวแต่งต้นยางเสร็จเดี๋ยวเข้าไปลุ้นกันพร้อมๆนะครับพี่น้อง รกครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหนบ้างไหมครับพี่น้องโอ้ประมาณเดือนกว่าเองครับผมผมเอาไปครับผม นี่ครับผม เต็มเต็มแล้วครับพี่น้องครับผมโอมาน่าจะ มีแน่นอนครับผมแบบนี้ น่าจะเป็นกิโลสองกิโลอีกครับผม ต้องลุ้นกันครับ เดี๋ยวขอแต่งต้นยางให้เขาก่อนนะครับผม โอ้ต่อวันขึ้นต้นยางแล้วครับผมเดี๋ยวยางก็ตายเราก็โดนด่าไปด้วยครับพี่น้อง มีร่องรอยครับผมดูครับผม น่าจะเป็นคนมาตัดหญ้าผมแล้วก็มาเจอรังต่อแล้วก็น่าจะวิ่งหนีนะครับผมทิ้งหญ้าเลยครับผมดูครับหญ้าแห้งไปแล้วครับ ขุดต่อดีกว่าครับพี่น้อง โอ้หาที่วางกล้องก่อนนะครับพี่น้อง มัน เพอร์เฟกต์ แฟกให้ดูก่อนนะครับผมว่า มีหรือไม่มีครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่ามันได้แค่ระยะเวลา หนึ่งเดือนกว่าๆเองครับผม มาลุ้นกันพร้อมๆเลยครับพี่น้องครับผม ดูครับ ดูครับผม นี่เลยครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆครับ ลึกจังครับพี่น้องไม่รู้จะมีไหมครับผม โอ้สงสัยจะไม่มีครับผม มีครับแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะมีนกเดียวหรือเปล่าครับพี่น้องดูครับผมเก่าๆอยู่เลยครับ มีครับ เดี๋ยววางกล้องแล้วก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง นี่ครับผมวางกล้องจุดนี้แล้วกันครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องมาครับเรามาลุยกันต่อเลยครับผม โอเคครับ ผมจะว่า อนุรักษ์ไว้ครับผมรังนี้แล้วก็จะ มาเก็บตัวหอนก็ไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณ สองสาม เดือนแล้วก็จะมาเก็บหนึ่งครั้งครับพี่น้องครับผม เลย นี่ครับผมดูครับผมรอบแรกครับผมนกประกบนะครับผมมาเป็นสองนกเล็กๆเลยครับ ผมว่าผมเอาตัวอ่อนเสร็จแล้วก็ผมจะปิดรูให้เขานะครับผมให้เขาได้อยู่ต่อสร้างรังต่อนะครับผม ดีกว่าเราไปเป่าเขานะครับพี่น้อง ถ้าเราเป่าเขาเขาสูญพันธุ์ครับผมก็คิดดูว่าผมถ้าสิบคนเป่าไว้สิบคนมันก็หมดครับผม สิบคนเป่าสักห้าคนไม่เป่าสักห้าคนมันก็พอมีให้หาอยู่บ้างครับพี่น้อง บ้านผมส่วนมากเขาจะเป่ากันครับ อันตรายครับผมต่อหลุมอยู่ในสวนยางแบบนี้ครับ เวลามีคนมาตัดหญ้าหรือว่ามากวนหยวกกล้วยก็อาจจะโดนต่อทำร้ายได้ครับ แต่ว่า ก็ธรรมชาติของเขานะครับผมเขาก็หลบอยู่ เราก็เดินไปตรงเอาแล้วแต่ดวงเราก็เหมือนกันครับพี่น้อง โอเคครับผม ก็เสร็จแล้วครับผมได้ตัวมาก็น่าจะไม่เยอะครับผม ประมาณครึ่งกิโลน่าจะได้ครับผมไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับครั้งนี้ก็ครั้งก่อนได้ไปสามกิโลครับพี่น้องครั้งนี้ได้แค่ ประมาณหกขีดน่าจะได้ครับพี่น้อง น่าจะประมาณเกินครึ่งกิโลสักนิดนะครับผมแต่ไม่ถึงกิโลแน่นอนครับผม เพราะว่านกก็เล็กๆทั้งนั้นครับแต่ก็ขาวๆสวยๆอยู่ครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะปิดรูนะครับผมให้เขาได้ทำรังต่อนะครับ ใช้ไม้นะครับปักแล้วก็ปิดรูไว้ นี่ครับผม ก็ปิดออกมาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูครับผมก็แต่งที่ให้เขาเรียบร้อยครับผม ก็ปิดด้วยดินนะครับผม เผื่อเขาอยู่ต่อนะครับแล้วก็เราก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีอัปเดต ความเคลื่อนไหวว่าจะอยู่หรือว่าไม่อยู่ครับผมจะมาอัปเดตให้ดูครับผม ก็แต่งปากรูให้เขานะครับผม ก็ดีกว่าครั้งก่อนที่ผมเปิดโล่งไว้นะครับผมแล้วก็ นี่ครับผมดูครับมีตัวก็เข้าออกเข้าเข้าออกออกอยู่ครับผม น่าจะอยู่แล้วกันนะครับ นี่ครับผมไม้ที่ผมปักไว้นะครับผม ก็ใช้ไม้ปักลงไปครับพี่น้อง ได้อาจจะไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับผมแต่ก็พอได้กินครับพี่น้อง ถือว่าเต็มนะครับแบบนี้ แต่อาจจะน้อยครับ โอเคครับพี่น้องครับผม ก็ประสบความสำเร็จพอได้อยู่นิดนึงครับผมอาจจะไม่เยอะครับ
นี่ครับพี่น้องครับผมผลงาน ได้มาเยอะครับวันนี้ เป็นนกเล็กๆทั้งนั้นครับผมก็ พอได้กินครับผม น่าจะได้ ทำเมนูสักเมนูครับถึงไม่เยอะก็ได้บ้างครับผมตัวมันใหญ่ครับผมต่อหลุม